ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ดูโน่นผู้กอง รพินอ้าปากค้าง หันขวับไปตามมือชี้ของแง่สาย ดารินแหงนวูบขึ้นพร้อมกัน นี่คือความตอนหนึ่งจากนวนิยายอมตะที่สร้างชื่อพนมเทียนเป็นที่รู้จักในหมู่นักอ่าน ฉัตรชัย วิเศษสุวรรณภูมิเจ้าของนามปากกาพนมเทียนเกิดที่จังหวัดปัตตานี และใช้ชีวิตวัยเยาว์ในบ้านที่อุดมไปด้วยหนังสือหลากชนิด รวมทั้งวรรณคดีไทยและต่างประเทศ ซึ่งส่งผลให้เขามีนิสัยรักการอ่านและการค้นคว้ามาแต่เล็ก
มีงานของ ท่านนักเขียน ระดับบูรพาจารย์ ต่างๆมากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับที่เป็นต้นเหตุดลบันดาลใจหรือเป็นรากฐานพื้นฐานทำให้ผม ได้ปราดเปรื่องในภาษามาตั้งแต่ยังวัยอย่างน้อยๆ อาทิเช่น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 งานทุกชิ้นของท่านเป็นงานที่ผมศึกษามาแต่เล็กแต่น้อย ต่อมา ก็เป็นงานของท่าน เสถียรโกเศศ นาคประทีป นะฮะที่เขียน กามนิตวาเศรษฐีนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ได้มาศึกษางานของ ท่านอาจารย์ เรืองอุไร กรุณา กุศราใสทั้งคู่เนี่ยนะครับ ซึ่ง แตกฉานในทางภาษา ฮินดีภาษาบาลีสันสกฤตมากทั้งสองท่านนี้นะฮะ แล้วนอกเหนือจากนั้น ขึ้นไปก็เป็นงานของ สมเด็จ กรมพระยา สมเด็จพระมหาสมณเจ้านะฮะ กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งท่านเขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติ กับเหตุการณ์ต่างๆในสมัย พุทธกาล กับงานของ สมเด็จ พระมหา ปรมานุชิตชิโนรสนะฮะทั้งสองท่านนี้ นี่แหละครับเป็นรากฐานทำให้ พื้นฐานภาษาของผมเริ่มแตกฉานมาตั้งแต่วัยเพียง มัธยม1มัธยม2
การอ่านมากรู้มากเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัตรชัยลุกขึ้นเขียนหนังสือตั้งแต่วัยรุ่น เฮาดง ผลงานเรื่องแรกในชีวิตที่เขียนขึ้นเมื่ออายุ 16 ปีนี้ ไม่เพียงสะท้อนจินตนาการวัยรุ่นที่รักการต่อสู้ผจญภัย หากจึงบ่งชัดถึงพรสวรรค์ของนักเขียนที่เปี่ยมด้วยจินตนาการและพลังการสร้างสรรค์ ความเป็นคนมีจินตนาการสูงมีเทคนิคการผูกเรื่องเล่าเรื่องที่สนุกสนานชวนติดตาม ทำให้งานในช่วงต่อมาของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักละเมียดละไมอย่างจุฬาตรีคูณ อาชญานิยายที่ตื่นเต้นเร้าใจอย่างเล็บครุฑ หรือเรื่องแนวผจญภัยอย่างเพชรพระอุมาเป็นที่กล่าวขวัญของนักอ่านในวงกว้างมาทุกยุคทุกสมัย
คือชีวิตในอดีตของผมเนี่ยเป็นนักเดินป่าเป็นนัก นิยมไพรมาก่อนครับ ผมใช้ชีวิตอยู่ในป่านี่มากมายก่ายกองเหลือเกิน ชอบท่องเที่ยวไปในป่า ชอบสำรวจดูภูมิประเทศชีวิตความเป็นไปของสัตว์ป่าต่างๆจากประสบการณ์ที่เคยเดินป่ามาอย่างมากมายก่ายกองเนี่ยนะครับ ทำให้ มี จินตนาการในการจะเขียนเรื่องการเดินป่าขึ้นมาแล้วเมื่อเขียนมาแล้ว ก็มัน วางรากฐานอยู่บนความจริงเท่าที่เคยประสบมาบ้าง ประกอบกับ นวนิยายข้างกองไฟที่พรานป่าเก่าๆเล่าให้ฟัง และบรรพบุรุษของผมเองก็ เป็นพรานป่าด้วย เคย เดินป่ามา ก่อนแล้ว นะท่านก็เคยเล่าให้ฟังถึงความเป็นไปต่างๆในป่านั้นเป็นยังไง คือรวมความว่า ในนวนิยายที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินป่าเนี่ยนะมันมาจากประสบการณ์ นะครับ มาจากการศึกษา มาจากนวนิยายข้างกองไฟที่ ได้รับฟังมานะประกอบกับจินตนาการบวกกัน4ข้อนี้ครับทำให้เกิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาได้
เพชรพระอุมาจึงไม่เพียงเป็นงานประพันธ์ชั้นเอกที่สร้างให้ชื่อพนมเทียน ยืนยงอยู่อย่างสง่างามในวงวรรณกรรม หากจะเป็นตัวอย่างของนวนิยายชั้นดีที่มีเสน่ห์ชวนติดตามอย่างยากที่จะวางลง อย่างไรก็ตามพนมเทียนมิได้นำผู้อ่านของเขาเข้าสู่โลกจินตนาการที่ตื่นเต้นเร้าใจคึกคักสนุกสนานหรืออ่อนหวานประทับใจแต่เพียงเท่านั้น ภายใต้ความสนุกสนานตื่นเต้น ยังได้แฝงแนวคิดด้านมนุษยธรรมความเสมอภาคตลอดจนความสำคัญของการเอื้ออาทรกันระหว่างเพื่อนมนุษย์อยู่เสมอ คุณค่าสาระเหล่านี้แฝงไว้อย่างแนบเนียนภายใต้ลีลาการประพันธ์ที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยจินตนาการ และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เขาสามารถส่งผ่านสาระอันเปี่ยมคุณค่านี้ไปยังกลุ่มผู้อ่านได้ในวงกว้างและในทุกระดับชนชั้น อย่างยากที่จะหานักประพันธ์อื่นใดเทียบเคียงได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นคือสยามศิลปินวันนี้นะครับที่คุณผู้ชมได้ชมไปครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆ
ค่ะ
แล้วก็ส่งคุณค่าแบบนี้นะครับจากทาง หออัครศิลปินกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมส่วนตอนนี้นะเดี๋ยวเราพักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อค่ะ
ครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ